โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมกับรับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ตำบลวังไทรอำเภอคลองขลุงค่ะ นายชาทิพย์ รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมกับรับฟังการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลวังไทรค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำรองรับน้ำที่ไหลหลากจากอำเภอคลองลานและอำเภอปางศิลาทองประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเป็นประจำค่ะโดยเฉพาะในหมู่หนึ่งและสองของบ้านวังไทรค่ะหมู่สามบ้านสามเรือนและหมู่สี่บ้านไร่โดยได้เสนอให้โครงการชลประทานได้มีโครงการขุดลอกลำคอลำคลองที่อยู่ในสภาพตื้นเขินค่ะส่วนการช่วยเหลือได้เปิดทางน้ำสนับสนุนกระสอบทรายรวมไปถึงการมอบถุงยางชีพค่ะในส่วนของกรมทรัพยากรน้ำก็ได้สนับสนุนน้ำดื่มในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบพร้อมกับมอบสิ่งของช่วยเหลือค่ะ
สำหรับสถานการณ์น้ำนะครับที่อำเภอคลองขลุงแนวโน้มลดลงครับโดยโครงการชลประทานกำแพงเพชรได้มีการผันน้ำจากลำคลองขุงนะครับเข้าระบบส่งน้ำของโครงการหินชะโงกโครงการฝายพับได้และก็โครงการของประตูระบายน้ำวังไทรเพื่อตัดยอดน้ำส่วนแม่น้ำปิงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับเนื่องจากมีน้ำจากลำน้ำสาขามาเติมรวมทั้งปริมาณน้ำที่ไหลจากแม่น้ำวังมีปริมาณเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ